บอลลี่เต็มเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lin Xili เย้ วันนี้เราจะมาวิวัฒน์ นางพยาบาลยูลไทด์ อีเวนต์วันคริสต์มาส และเป็นอากุด้วย นางพยาบาลยูลไทด์ นางพยาบาลขวัญใจของทุกคนแต่งตัวรับคริสต์มาส เพื่อมอบสุขภาพที่ดีและขนม ชะลอกระแทกกับ เทพและเอเลี่ยน นางพยาบาลอัศวินยูน นางพยาบาลนักรบแห่งความเมตตาคริสต์มาส ดาบของเธอเปล่งประกายยิ่งกว่าเทียนเล่มใด อาจจะชะลอและกระแทกกับเทพเอเลี่ยนได้ นางพยาบาลจิตวิญญาณคริสต์มาส เธอคือสัญลักษณ์ของความรักใส่ใจ ให้แสงส่องทางแก่อนาคตของแมวทุกตัว อาจจะชะลอและกระแทกกับอากุ เทพและเอเลี่ยนได้ ไปด่านอากุ มาอีกแล้วเหรอ ให้รามิงตีไปก่อน อากุเต็มเลย โลแตกหมดเลย มาจากไหนเยอะแยะก็ไม่รู้ นี่ไง นางพยาบาล บอลลี่เต็มเลยเนี่ย อยู่ตรงนี้นางพยาบาลเด่นมาก ข้างหลังเป็นสีขาวดำหมดเลย มันตายหมดแล้วเนี่ย ไปถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ย บ้านแตก วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลินซีรีส์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย